สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Math วันละนิดกันอีกเช่นเคย เพราะคณิตเป็นเรื่องง่ายแค่เปิดใจเรียนรู้ไปกับ EasyMath นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับหรม.และครน.นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกับหรม.แล้วก็ครน.กันก่อนนะคะหรม.ก็คือตัวหารร่วมมากเนาะก็จะมีวิธีการหาอยู่ทั้งหมด2วิธีครน.ก็เหมือนกันนะคะเป็นวิธีการหาอย่างง่ายวิธีแรกก็คือการแยกตัวประกอบในการหาหรม.เนี่ยเราจะเอาแต่ตัวที่มันซ้ำกันนะคะอย่างเช่นตัวอย่างคือหาหรม.ของ12กับ20แยกตัวประกอบออกมาจะสังเกตว่ามีตัวที่ซ้ำกันก็คือเลข2ตรงนี้ใช่ไหมก็จะได้ออกมาคือ2คูณ2ก็จะได้คำตอบเท่ากับ4นะคะอีกวิธีหนึ่งก็คือการหารสั้นหารสั้นเราก็หารลงมาทั้งหมดเลยแต่ตัวที่จะเอามาหารจะต้องหารตัวเลขในโจทย์ได้หมดทุกตัวนะคะและเมื่อหารแล้วคำตอบที่เราจะเอามาหาหรม.ก็จะเป็นตัวหารที่อยู่ข้างหน้าซึ่งก็เป็นเลข2คูณ2ก็จะเป็นตัวเดียวกันเลยนะคะถ้าเราทำถูกก็จะได้คำตอบเดียวกันไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่ ส่วนการหาครน.นะคะครน.ก็ถ้าการแยกตัวประกอบเราจะเอามาหมดเลยนะคะทั้งตัวที่ซ้ำกันแล้วก็ตัวที่ไม่ซ้ำอย่างตัวนี้ตัวที่ซ้ำก็จะเป็นชุดของ2นะคะมี2อยู่2ชุดแล้วก็มีเลข3กับเลข5ที่ไม่มีตัวซ้ำใช่ไหมก็จับออกมาก็จะเป็น2คูณ2คูณ3คูณ5นะคะเอามาคูณกันทั้งหมดก็จะได้60ส่วนการหารสั้นนะคะการหารสั้น จะต้องสามารถหารได้อย่างน้อย2ตัวขึ้นไปบังเอิญว่าตัวอย่างอันนี้มันมีแค่2ตัวใช่ไหมก็คือต้องหารได้อย่างน้อย2ตัวขึ้นไปแล้วตัวที่เราจะเอามานะคะเอามาเป็นคำตอบก็คือเอามาทั้งตัวหารแล้วก็ตัวเศษที่อยู่ด้านล่างนะคะคูณกันก็คือได้คำตอบของครน.เป็น60นั่นเองค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการหาหรม.และครน.นะคะสามารถเข้ามาดูได้ที่ช่อง YouTube EasyMath ซึ่งเราก็ได้ทำคลิปเป็นการสอนเกี่ยวกับการหาหรม.และครน.แบบละเอียดไว้แล้วนะคะสามารถมาติดตามกันที่ช่อง YouTube EasyMath ได้เลยจ้า เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยนะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดคือผลต่างของครน.และหรม.ของ 12 20 และ 24เขาถามหาผลต่างของครน.และหรม.ใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ต้องมาหาครน.และหรม.ของเลข 3 จำนวนนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ขอใช้วิธีการหารสั้นละกันเนาะ 12 20 แล้วก็ 24 เอามาตั้งหารสั้นได้เลย ทีนี้เราก็ดูว่าเลขอะไรที่จะหารเลข 3 ตัวนี้ลงตัว ซึ่งสังเกตว่าทั้ง 3 ตัวเป็นเลขคู่ใช่ไหม ฉะนั้นเลขจำนวนเฉพาะตัวแรกที่จะเอามาหารก็คือเลข 2 นะคะ เอา 2 หาร 12 ได้รับ 6 2 หาร 20 ได้ 10 แล้วก็ 2 หาร 24 ได้ 12 นะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็จะพบว่าสามารถหารต่อได้อีก ถูกไหม ก็จะตั้งหารต่อไปได้อีกก็คือ 6 10 12 เป็นเลขคู่เหมือนเดิม ก็เอาเลข 2 มาหารต่อนะคะ 2 หาร 6 ได้ 3 2 หาร 10 ได้ 5 แล้วก็ 2 หาร 12 ได้ 6 เนาะทีนี้ได้ออกมาเป็นเลข 3 เลข 5 เลข 6 สังเกตว่าเลข 3 ตัวนี้นะคะ มันไม่มีจำนวนที่จะหารเลขทั้ง 3 ตัวนี้ลงตัวแล้วใช่ไหม ฉะนั้นเราก็จะได้หรม.ออกมาเลยตัวแรกนะคะ ได้หรม.การหาหรม.จะต้องสามารถหารได้ทั้ง 3 ตัวเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็จะได้ออกมาเป็นเลข 2 2 ตัวที่เราเอามาหารก็คือ2คูณ2ได้เท่ากับ 4ได้หรม.มาแล้วนะ ทีนี้เราสามารถหาครน.ต่อได้ ถูกไหม เพราะว่าครน.ตัวที่จะเอามาหาครน.เนี่ยจะหารได้อย่างน้อย2 ตัวขึ้นไปนะคะ หารได้ 2 ตัวขึ้นไป ซึ่งสังเกตว่าตรงนี้เรามีเลข 3 กับเลข 6 ที่สามารถเอาเลข 3 มาหารได้ใช่ไหมคะฉะนั้นตัวนี้ก็หารต่อได้เลย หรือถ้าใครสับสนก็อาจจะแยกทำหรม.ชุดหนึ่งครน.อีกชุดหนึ่งก็ได้นะคะ ตรงนี้ขอทำต่อไปเลยนะ เอา 3 มาหาร 3 1 เป็น 3 5 3 5 3 หาร 5 ไม่ได้ เราก็ดึงลงมา แล้วก็ 3 หาร 6 ได้รับ 2 นะ ทีนี้ได้เป็นเลข 1 เลข 5 เลข 2 สังเกตว่าไม่มีเลขตัวไหนที่จะหารเลข 2 ใน 3 ตัวนี้ลงตัวแล้วใช่ไหมคะ นั่นแปลว่าตัวนี้เราก็จะสิ้นสุดการหารไว้ แล้วก็ครนอย่างที่บอกว่าครนเนี่ยเขาจะเอามาทั้งตัวหารแล้วก็ตัวเศษก็คือจะเป็นรูปตัว L แบบนี้ ฉะนั้นครน ของเราก็จะเท่ากับ2คูณ2คูณ3คูณ5แล้วก็คูณกับ2อีก1ตัว คูณกันออกมาตรงนี้ก็จะได้ เป็น120ถูกไหมอ่ะฉะนั้นตัวนี้นะตอนนี้เราได้เลขมา2ตัวละก็คือ หรมเท่ากับ4นะคะหรมเท่ากับ4ส่วนครนก็เท่ากับ120ทีนี้เขาถามหาผลต่าง ผลต่างก็คือการเอาไปลบใช่ไหมคะฉะนั้นผลต่างเราก็แค่เอาครนกับหรมมาลบกันก็เอาตัวมากตั้ง120ลบด้วย4ซึ่งก็จะเท่ากับ116นะคะนั่นแปลว่าข้อนี้เราก็ตอบในตัวเลือกที่ กอไก่นะคะเป็น116นั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะโจทย์บอกว่าถ้าจำนวนนับ2จำนวนมีหรมคือ4แล้วก็มีครนคือ24ถ้าจำนวนแรกคือเลข12นะคะแล้วเขาถามหาว่าเลขอีกจำนวนหนึ่งคือจำนวนในข้อใด โจทย์ลักษณะนี้นะคะมันจะมีความสัมพันธ์ของหรมและครนอยู่ว่าหรมคูณกับครน จะเท่ากับผลคูณของจำนวน2จำนวนนั้นนะสังเกตว่าโจทย์ข้อนี้เขากำหนดหรมมาให้แล้วให้ครนมาแล้วแล้วก็ให้จำนวนมา1จำนวนให้หาจำนวนที่เหลือใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็เอามาแทนในสูตรตรงนี้ได้เลยนะหรมก็คือ4ใช่ไหมคะคูณกับครนคือ24เนาะทีนี้ผลคูณของจำนวน2จำนวนนั้นตอนนี้เรามีเลข12อยู่นะคะแล้วก็คูณกับจำนวนอะไรก็ไม่รู้ที่เขาต้องการให้หา ตรงนี้ขอกำหนดเป็นตัวแปร a ละกันเนาะทีนี้เราต้องการหา a ใช่ไหมเราก็จะย้าย12นะคะที่คูณอยู่กับ a มันคูณอยู่จากคูณก็จะย้ายมาหารก็จะได้เป็น4คูณ24ส่วนด้วย12นะคะหรือหารด้วย12ทีนี้ตัวที่มันตัดกันได้เราก็ตัด12ตัด24เหลือ2 4คูณ2ก็เป็น8ใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็จะได้ค่า a หรือตัวแปรที่เราต้องการหาว่ามีค่าเท่ากับ8ซึ่งก็ตรงกับตัวเลือกในข้อคอควายนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ โจทย์บอกว่าเลขจำนวนมากที่สุดที่หาร 21 กับ 27 แล้วเหลือเศษ 3 ก็คือจำนวนในข้อใดนะคะทีนี้แล้วมันต้องเหลือเศษเท่ากันใช่ไหมทั้ง 21 กับ 27 ฉะนั้นเราต้องมาหาเลข 2 จำนวนนั้นก่อน เลขที่จะหารลงตัวนะคะ เราก็ต้องเอา 21 กับ 27 มาลบเศษออกก่อนเนาะก็คือเอา 21 ลบ 3 ได้เท่ากับ 18 นะคะ แล้วก็เอา 27 ลบ 3 ก็จะได้ 24 ฉะนั้นเลข 18 กับเลข 24 ตรงเนี้ยก็คือเลขที่จำนวนนั้นน่ะจะหารได้ลงตัวนะคะ เพราะเราลบเศษออกแล้วใช่ไหม ทีนี้ในโจทย์บอกว่าเลขจำนวนมากที่สุดที่หารเลข 2 ตัวนี้ จำนวนมากที่สุดที่หารลงตัวก็คือการหาหรม.หรือหารร่วมมากนั่นเองนะคะ นั่นแปลว่าเราก็ต้องเอาเลข 18 กับ 24 มาหาหรม.เนาะ ตรงนี้ก็ขอตั้งหารสั้น เลขที่จะหาร 18 กับ 24 ลงตัวตัวแรก 18 กับ 24 เป็นเลขคู่ ถ้าเจอเลขคู่เมื่อไหร่ให้เอา 2 หารได้เลยนะคะ 2 หาร 18 ได้รับ 9 เนาะ 2 หาร 24 ก็ได้ 12 ทีนี้เป็นเลข 9 กับเลข 12 นะ 9 เป็นเลขคี่ 2 หารไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเลขที่จะหาร 9 กับ 12 ลงตัวในเลขต่อไปก็คือ เลข 3 ใช่ไหมเราก็หารต่อได้ก็เอาเลข 3 มาหาร 3 หาร 9 ได้ 3 3 หาร 12 ได้ 4 ถูกไหมคะ ทีนี้ การจะหาหรม. หาหรม.นะคะ ตรงนี้ลืมเขียนบอกนิดนึง หรม.เราจะต้องเอาแค่ตัวที่หารได้ทั้งหมด แล้วก็เอาแค่ตัวหารที่อยู่ข้างหน้ามาใช่ไหมคะ ซึ่งตัวหารที่อยู่ข้างหน้าก็คือเลข 2 กับเลข 3 นั่นเอง นั่นแปลว่าหรม.ก็จะได้ เท่ากับ 2 คูณ 3 ซึ่งก็เท่ากับเลข 6 นะคะ ฉะนั้น เราก็เอาตัวที่เป็นหรม.ไปตอบได้เลย เพราะว่ามันคือเลขที่มากที่สุด หารร่วมมากที่เอาไปหาร 21 กับ 27 แล้วเหลือเศษ 3 ฉะนั้นอันนี้เราก็ตอบข้อคอควายนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เลขในข้อใดเป็นเลขน้อยที่สุดที่หารด้วย 6 และ 9 แล้วทำให้เหลือเศษ 4 เท่ากันนะคะ เขาก็คือให้เราหาจำนวนจำนวนหนึ่งเนาะที่หารด้วยเลข 6 แล้วก็เอาหารด้วยเลข 9 แล้วทำให้มันเหลือเศษเป็น 4 เท่ากันใช่ไหมจะต่างจากข้อที่ 3 เมื่อกี้นะคะ อันนี้หาเลขที่น้อยที่สุดที่หารด้วย 2 จำนวนนี้ลงตัว ฉะนั้นเราก็คือจะต้องหาครน.ของเลข 2 ตัวนี้นั่นเองนะคะ หาครน.ของ 6 กับ 9 นะ จะใช้วิธีการหารสั้นก็ได้หรือว่าแยกตัวประกอบก็ได้นะถ้าใช้การหารสั้น 6 กับ 9 ตัวที่จะหารลงตัวก็คือเลข 3 ใช่ไหมคะ หารเอา 3 มาหาร 6 กับ 9 ก็จะได้ 3 หาร 6 ได้ 2 3 หาร 9 ได้ 3 ทีนี้ 2 กับ 3 ไม่มีตัวไหนที่จะหารต่อได้แล้วใช่ไหมก็จะเป็นเศษ ส่วนการหาครน.เนี่ยเราจะเอามาทั้งตัวหารแล้วก็ตัวเศษใช่ไหมคะ ก็คือเอามาทั้งหมดเลย ก็จะได้ว่าครน.ของ 6 กับ 9 ก็จะเท่ากับ 3 คูณ 2 แล้วก็คูณ 3 นะคะ ซึ่งก็จะได้คำตอบเป็น 18 ใช่ไหม ถามว่าตอบ 18 เลยไหมจ๊ะ ตรงนี้เราต้องอย่าลืมว่าเขาบอกว่าเหลือเศษ 4 ด้วย ฉะนั้นเมื่อมาหารแล้วมันเหลือเศษ 4 เนี่ย ตรงเนี้ยเรายังไม่ได้บวกเศษเข้าไปเลยใช่ไหม อันนี้คือมันหารลงตัวแล้ว เราก็ต้องบวกเศษเข้าไปด้วยนะคะ จะต่างจากหาหรม.เมื่อกี้นะ หรม.เมื่อกี้เราต้องลบออกก่อนใช่ไหม ลบออกก่อนแล้วค่อยไปหาหรม.แต่ตัวนี้เขาให้หาครน.นั่นแหละนะคะ เลขที่น้อยที่สุดที่หารด้วย 2 จำนวนนี้ลงตัว คือหาครน.แต่มันเหลือเศษอีกต่างหาก เราก็ต้องเอาเศษมาบวกนะคะ ก็จะเอา 18 บวกกับเศษที่เป็นเศษ 4 18 บวก 4 ก็จะได้เท่ากับ 22 นะคะ ข้อนี้ดูโจทย์ดีๆด้วย ระวังจะโดนหลอกเอานะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็ตอบข้ององูค่ะข้อที่ 5 นะคะ เป็นโจทย์เกี่ยวกับการตีระฆังใช่ไหมเนี่ย มีระฆังอยู่ 3 ใบนะคะ ใบแรกตีทุกๆ 5 นาที ใบที่ 2 ตีทุก 10 นาที และใบที่ 3 ตีทุก 15 นาที ทีนี้เริ่มตีครั้งแรกพร้อมกันเมื่อเวลา 6.30 น.อยากทราบว่าระฆังจะดังพร้อมกันอีกครั้งเวลาเท่าใดนะคะตอนนี้เรามีระฆังอยู่ 3 ใบ ใบที่ 1 ตีทุก 5 นาที ใบที่ 2 10 แล้วก็ใบที่ 3 15 นะคะ ทีนี้มันก็เหมือนว่าเราจะต้องหารอบ 1 รอบที่มันจะพร้อมกันอีกนั่นเอง โดยลักษณะโจทย์แบบนี้ก็จะเป็นการหา ครนนะคะ หรือตัวคูณร่วมน้อยของเลข 3 ตัวก็คือเลข 5 เลข 10 แล้วก็เลข 15 นะคะ ที่เป็นเวลาของระฆังแต่ละใบ ฉะนั้นเราก็เอาเลข 5 เลข 10 แล้วก็ 15 มาหาครนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็ดูอะไรที่หาร 5 กับ 10 แล้วก็ 15 ลงตัว ซึ่งก็คือเลข 5 เนาะ 5 หาร 5 ได้ 1 หาร 10 ได้ 2 หาร 15 ได้ 3 นะคะ ทีนี้ครนเราจะต้องเอาทั้งหมดเลยก็คือทั้งตัวหารแล้วก็ตัวเศษตรงเนี้ยมาคูณกันใช่ไหม ฉะนั้นครนก็จะเท่ากับ 5 คูณ 2 คูณ 3 1 ไม่ต้องเอามาก็ได้นะคะ เพราะว่า 1 คูณกับอะไรก็ได้ตัวนั้นเนาะ 5 คูณ 2 เป็น 10 คูณกับ 3 ก็กลายเป็น 30 นะคะ แปลว่าครนข้อนี้คือ 30 ทีนี้ถามว่าเอาตัวเลือกไม่มี 30 ช่วยด้วย ไม่ต้องช่วยด้วยจ้ะ ตัวนี้ก็คือเวลาที่จะครบรอบตีพร้อมๆกันอีก นั่นก็คือเป็นเวลา 30 นาทีนะคะ ฉะนั้นจากโจทย์เนี่ยมันเริ่มต้นที่ 6.30 ใช่ไหม เราก็บวกไปอีก 30 นาที ก็จะได้เวลาที่จะตีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งก็คือ 7.00 น.ใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็จะตอบข้อขอไข่เนาะ อย่าลืมกดติดตามช่อง EasyMath เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ